วันนี้ผมพาไปชมการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียนกันนะครับ
นะครับ เดินเข้าในหมู่บ้านฐานที่หนึ่ง
ว่ากู
มือขวาทำยังไง
ก็นี้ไม่กันไม่ค่อยถ่าย
เอาโอ้ถ่ายเอานี่ถ่ายคุณนี่ไม่ต้องไปถ่ายค่ะ
แค่ถ่าย
อาเดล ไหนเนตันอยู่ตรงไหนนี่เนตันนี่
มาให้อีกหนึ่งคนได้เร็ว
อย่าไปลงข้างล่าง เออ ไม่ใช่เป็นเลน อ้าวยืนลงไปครับลงไปเดี๋ยวคุณถ่ายรูป อ้าวลงไปเลยลงไปหน้ากระดานเลย
เกลือกันจุ่มเกลือ
จุ่มเกือก
อันนี้เสร็จละ
เริ่มอ๋อพร้อมแล้วไปเลยนะ พร้อมแล้วไปเลย ดูวิวสวยๆนะครับ อีอีนิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่แล้วนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว เออ นิดนิดหน่อยหน่อย หอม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 
มีสีเดียวเอง
สนุกสนานตามภาษาเด็กๆนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ขอถ่ายด้วย อ๋ออยากเห็นนะ
มีความสงสัย นี่ มีความสงสัย น้องสงสัยว่าก็ทำอะไรกัน
ไม่ถ่ายไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดินกันต่อนะครับ เดินกันต่อ
พอถ่ายดูมั่ง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว โอ้หนูมีคนสงสัยไหมหนูมีคนสงสัย ไปกันต่อไปกันต่อ ลูกหนูมีคนสงสัย
กินก่อนเธอไม่บอกเพื่อนแล้วเพื่อนจะไม่ได้กินส่งไปส่งไป
เด็ก
เด็กๆหิวแล้วค่ะเด็กๆหิว
กินกันหมดแล้ว พอถ่ายใน